พี่ขี่รถไม่แรงว่ะขี่เวฟร้อยแต่ก็แซงมาตังว่ะแถมเวฟร้อยพี่ยังเป็นทรงเชงก็ต่อยเฮียแล้วใครจะเถียงว่ารถกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอจอแล้วพูด
สวัสดีครับพบกับผมช่องสจหนองกระมัลเช่นเคยครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ย้ายแบตนะ วิธีการย้ายแบตอะไรเงี้ย ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี โอ้โห มันเป็นอะไรที่ มองแล้ว ขัดหูขัดตานะ แบตมันอยู่ตรงตัวเครื่องนะ เราต้องย้ายออก บางคนก็ จะย้ายใส่ใต้เบาะนะ แต่บางคน ก็จะใส่ตรงกอง ผมมาเลือกที่จะใช้ตรงกองนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เนี่ย นี่นะครับทุกคน อันนี้ตอนนี้นี่ตำแหน่งแบต ตอนที่ อยู่เก่าของมันนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันจะเกะกะนะ เวลาเรา service นะ เวลาเราทำนั่นทำนี่เราเปลี่ยนอะไรเงี้ย เปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนอะไรเงี้ย เกะกะมาก เนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าเอาออกเนี่ยโล่งเลยทุกคน โล่งนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนนะ เนี่ย มันก็จะมอง โล่งๆเหมือนพวกร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะทุกคน ก็จะโอเคอยู่ นี่ก็ใส่สายระบายด้วยนะ เอาไว้ดันโลนะ ไปไกลๆ ผมก็ได้ย้ายมาไว้ข้างบนนะทุกคน ไว้ตรงนี้ตรงกองนี่นะ นี่เลยเนี่ย แน่น ผมเอาสายรัดรัดเอานะ ตัวที่เราเช็คโค้ด remap อะไรอย่างงี้ก็อยู่ตรงนี้นะเนี่ย นี่ฟิว สองตัว เดี๋ยวดูดิ สายรัดรัดก่อนอะลองทดสอบนะ ว่า มันดีป่ะ นี่ก็ ต่อสายโคลบมานะ เพราะว่า มันยาวไม่ถึงต้อง ต่อมา อีกนิดนึง มันสั้นนิดเดียวนะ ก็เลย ต่อ แต่คู่บวกมันถึงนะทุกคนเนี่ย มันถึงตรงนี้พอดี แต่โคลบไม่ถึงนะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นสายแข็งนะ สายที่เขาใช้ต่อตามบ้านตามอะไรนี่แหละ สายแข็งเลย ใช้ได้เหมือนกัน นี่วันนี้เลย ตรงนี้ก็จะโล่งนะ ผมเอากองออกนะ นี่เลย เพื่อนๆย้ายไว้ตรงไหนก็คอมเมนต์ให้ผมดูเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ย้ายหรือว่าอะไรอยากทำตามก็ทำได้เลยนะ วิธีทำก็ไม่ยาก ต่อแค่สายโคลบมาให้ยาวกว่าเดิม ให้มันถึงนี่ โคบวกมันยาวถึงนะ เนี่ย สายมันก็ประมาณนี้เนี่ย พวกดีเลย์อะไรเงี้ยไว้ข้างล่างเนี่ย ผมรัดไว้ วันนี้เลย ส่วน สเต็ปเครื่องคันนี้ก็ ยังเป็นเหมือนเดิมนะ หมกไว้ก่อน แต่ว่าสเต็ปก็จะมี จะทำใหม่แหละ แต่ตอนนี้ก็มี ที่เราทำก็ใช้เข็มเฮงสุพรรณนะเนี่ย เข็มเฮงสุพรรณ แล้วก็ใช้ลูก แอล เอช เค นะ แล้วก็ปาดเสื้อลงนะ เสื้อปลาวาฬมันตัวนี้มันจะสั้นนะทุกคน พวกเสื้อปลาวาฬแล้วก็ แอล อี ดี นะมันจะสั้น เราปาดปุ๊บ เราต้องเสริมประเก็นนิดนึง แล้วก็ ไล่หา แหวนว่าเราจะเอาแหวนขึ้นสูงไหมประมาณไหนก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ผมทำเองนะ ผมคิดค้นลองคิดค้นตามช่างเขาดู ลองทำดูนะ รายละเอียดรถก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็คลัตช์ผมใช้เป็น สปาร์คหนึ่งสามห้านะ แล้วก็แผ่นกดแต่งอะไรพวกเนี้ยผมเปลี่ยนใหม่ แต่สปริงผมใช้สปริงเดิมนะ ผมไม่เอาสปริงแต่งนะ ผมไม่ชอบรถโดดนะ เวลาโดดมาเนี่ยโอ้โหผมเสียวทุกทีเลย กลัวหงายท้องอะไรเงี้ย <laughs> ผมไม่ชอบ ผมชอบแบบนี้แหละ แบบออกตัวแบบสบายๆนิ่มๆเงี้ย ท่อก็ใช้ประมาณนี้เลย เป็นคอสามสิบสองมิลนะทุกคน เนี่ยไล่ขึ้นมา นี่เลยออกสามสิบห้านะ สามสิบห้าหรือสามสิบหกนี่แหละจำไม่ได้ ต้องวัดดู แต่ผมจะไปเพิ่มเป็นสามสิบแปดนะทุกคน ผมรู้สึกว่า มันยังถ่ายออกไม่หมดนะ ระบายออกไม่หมด เลยจะเอาออกอีก ส่วนอันนี้ก็วาล์วก็จะเป็น วาล์วโซนะ อันนี้วาล์วโซอยู่ เป็นวาล์วยี่สิบแปดยี่สิบสี่ เรือนก็จะเป็นเรือนเรือนสร้างนะ เรือน ซี บี สร้างอะไรของ เอส สี่ นี่ มันใช้เซ็นเซอร์ด้วยกันได้นะ หัวฉีดตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าซีซี ต่อเล็ก ถ้าต่อใหญ่มันก็จะขึ้นเป็นสองร้อยเลย แต่ผมยังไม่ได้ใส่นะ ผมว่าจะไล่ อี แปดห้าแหละ แต่ตอนนี้ใช้เป็น อี ยี่สิบ อยู่ ประมาณนี้เลย ส่วนตรงที่ย้ายแบตก็ใครจะทำตามก็ทำเลยนะ หม้อกรองผมก็ใส่ประมาณนี้ ตัดตัดอยู่ ประมาณนี้นะ ผมเอา ข้อกรองเรือน ซี บี อาร์ นะมาแล้วก็ของประวานอ่ะ ผมเอามาตัดครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็เหลือครึ่งหนึ่ง เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ย มันจะใหญ่พอดีกับปากเรือนเลย ไล่อากาศดูนะว่า มันดูดดีไหมโฟอากาศแบบดีป่ะ อะไรเงี้ย ส่วนสเตอร์ผมก็ยังใช้เป็น สิบห้า สามสิบเอ็ด อันนี้สำหรับขี่สองคนนะ ผมขี่ใช้งาน ถ้าถ้าหมอบก็ผมจะลดไปฟันหนึ่งเป็นสามสิบ สิบห้า สามสิบนะ เนี่ยสามสิบเอ็ด นี่ อันนี้อาร์มเดิมนะทุกคนไม่ได้อาร์มย่นนะอะไรนะ ให้ดูสจหนองกระมัล อันนี้เลยเนี่ยถ้าบางคนเขาใช้ใต้เบาะนะ ถ้าใต้เบาะมันจะ รกนะวางวางของน้อยๆผมก็เลย เอ้ยเอาไว้ข้างหน้ารถดีกว่ามันจะ ตรงนี้จะได้วางของได้ปกติอะไรเงี้ย มานี่เลย นี่สติกเกอร์ เดี๋ยวผมจะทำสติกเกอร์ตัวนี้มาอีกนะทุกคน อันนี้ก็อูช่างเบียร์ ลูกพี่ลูกพี่แถวบ้าน เขาให้มา ก็สวยนะใครอยากได้ก็ติดต่อ ช่างเบียร์ได้เดี๋ยวเลย ของแต่งก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะทุกคนก็แค่นี้ผมไม่ค่อยได้แต่งนะเพราะว่า ยังไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ไม่มีเวลาไปทำด้วย มานี่เลยเราก็ยังเป็นซีโม่เหมือนเดิม ส่วน step ต่อไปผมก็จะทำนะเพราะว่าได้ตังค์มาแล้ว YouTube ผมจะทำ step ใหม่ทุกคนเสนอมานะว่าจะให้ผมทำอะไรนะ แต่ผมอยากได้ซีวาลนะทุกคนให้ฟังเสียงนะ ทุกคนติ๊กดัง เครื่องประมาณนี้ พอมันดังแล้วมันแบบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ สามหมื่น sub นะทุกคนขอบคุณครับ
ขี่รถไม่แรงว่ะขี่เวฟร้อยแต่ก็แซงมาตังว่ะแถมเวฟร้อยพี่ยังเป็นทรงเชงก็ต่อยเฮียแล้วใครจะเถียงว่ารถกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอจอแล้วพูด